สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา เนตรสุวรรณ จากงานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ ฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม สำหรับภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 ใน สี่ จังหวัด ณ ปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด สามสิบเก้า ราย รักษาหายแล้ว สามสิบสอง ราย ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หก ราย และเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด แปด ราย ปัจจุบันรักษาหายแล้วค่ะ ในส่วนของจังหวัดราชบุรี มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด แปด ราย รักษาหายแล้ว เจ็ด ราย และเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ไลฟ์สดให้ความรู้ในเรื่องของมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรค covid-19 ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ผ่านช่องทางรายการนานาสาระ และช่องทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางจังหวัดราชบุรี ขอความร่วมมือประชาชนทุกคน หยุดอยู่บ้าน สวมหน้ากากผ้า รักษาระยะห่างทางสังคมค่ะ ในส่วนของจังหวัดนครปฐม มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย ซึ่งเป็นรายใหม่ สอง ราย รักษาหายแล้ว สิบหก ราย กำลังรักษาตัวอยู่ หก รายค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการ covid-19 จังหวัดนครปฐม ได้รายงานไทม์ไลน์ผู้ป่วย covid-19 จังหวัดนครปฐม รายที่ ยี่สิบเอ็ด และรายที่ ยี่สิบสอง หากท่านอยู่ในสถานที่ดังต่อไปนี้ ตลาดวัดใหม่ปิ่นเกลียว ตลาดห้วยตะโก ศูนย์รถยนต์ชอเอราวัณนิสสันธรรมศาลา ในวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรดสังเกตอาการของท่าน หากมีอาการเข้าข่ายติดเชื้อ ขอให้ท่านไปพบแพทย์โดยด่วน ณ โรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ และในส่วนของจังหวัดสมุทรสงคราม มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่ง ราย ปัจจุบันรักษาหายแล้วค่ะ ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบแปด ราย ปัจจุบันยังไม่พบการติดเชื้อ หรือเข้าข่ายเฝ้าระวัง ทั้งนี้ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ดำเนินการตามมาตรการ Social Distancing โดยให้บุคลากรปฏิบัติงานเหลื่อมเวลา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย และปฏิบัติงานที่บ้าน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด ของบุคลากรทั้งหมด ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมชลประทานค่ะ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ